ในตอนที่ เจ็ดสิบสี่ นะครับ เราจะมาต่อกันที่การเขียน Title Block นะครับ ซึ่งในตอนนี้นะครับเราจะมานะครับ ใช้ Auto text นะในการนะครับ อธิบายแบบนะครับบริเวณนี้แสดงแบบอะไรนะครับ ก็อธิบายว่าหน้านี้เพจเนี้ยมันแสดงแบบอะไรอยู่ครับ การเชื่อมต่อข้อมูลตรงนี้นะครับ เราไม่ต้องพิมพ์เองนะครับ ซึ่งมันจะลิงก์กับส่วนที่เรียกว่า page นะครับ page บริเวณนี้ครับคือ page การเอาชื่อ page มาวางตรงนี้ครับ Auto ทำยังไง คลิปนี้จะอธิบายครับผม โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะ เราต้องมาเช็คเพจเราก่อนครับ กดที่เพจนะครับ จากนั้น เปลี่ยนมาเป็นภาพแล้วกัน thumbnail view คลิกปุ่มนี้ จะเห็นนะครับว่าเรามีทั้งหมดคือเพจหนึ่ง เพจสอง เพจสาม เพจสี่ โอเค เริ่มแรกนะครับ เราก็จะ copy ครับ กดถูกค้างไว้ ลากมาวางนะครับ ปึ๊บ นะครับ จากนั้นนะครับ วิธีการก็คือให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปข้างในครับ ดูนะครับ แล้วก็ไปที่คำสั่ง text แล้วก็ไปที่คำสั่ง insert นะครับ auto text ซึ่งมันมีอยู่แล้วครับที่เราเลือกได้ครับ ซึ่งตรงนี้ครับ มันเรียกว่า auto text ที่ชื่อว่า page นะครับ file name page count page name page number ตรงนี้ครับ page name ชื่อแบบนะครับ ชื่อหน้า ชื่อแผ่นนะ page name เลือกเลยครับ คือต้องดับคลิกเข้าไปก่อนนะ เรียบร้อยครับ นี่ครับ มันจะขึ้นเลย page หนึ่ง นี่ขึ้นมาแล้วแบบนี้ครับ คือถ้าเราไม่กดดับเบิลคลิกนะ กดที่ตัวหนังสือนะครับ แล้วก็ไปที่ text เนี่ย ไอ้ insert auto text นี้จะไม่เกิดขึ้นมานะครับ ให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปก่อน แล้วก็ไปที่ text insert auto text นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีอีกวิธีหนึ่งนะที่ทำง่ายกว่า ถ้าถ้าเราจำได้นะครับ เราไม่ต้อง insert auto text แต่เราพิมพ์เอาครับ วิธีการคือดับเบิลคลิกเข้าไปในครับ แก้ตรงนี้ครับ พิมพ์คำว่า page แล้วก็ name แบบนี้ครับตัวใหญ่ ปึ๊บ มันจะขึ้นมาเลยครับ อ่า โอเค จัดตัวหนังสือนิดนึงครับ ไปที่ text style นะครับ แล้วก็ เอาตัวหนังสือไว้ ตรงกลางก็ได้ หรือเอาข้างก็ได้ไม่เป็นไรครับนะโอเค จากนั้นทุกคนดูนะ ทุกคนดูนะครับ ถ้าถูกต้องครับ ถ้าเราคลิกไปที่เพจหนึ่งมันจะขึ้นว่าเพจหนึ่ง เพจสองขึ้นว่าเพจสอง เพจสามจะขึ้นว่าเพจสามและเพจสี่ขึ้นว่าเพจสี่สมมติเพจหนึ่งเนี่ย ผมกลับตรงนี้ครับ detail list view อันนี้เป็น thumbnail view นะ อันนี้ list view ผมก็มาพิมพ์ครับ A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  อันนี้เป็น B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  อันนี้เป็น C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  และนี่เป็น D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  โอเค ผมแก้แล้วครับ แล้วดูนะ แผ่นทุกอันครับอ่ะกดตรงนี้เลื่อนครับ มันจะเปลี่ยนนะครับ ตามทันทีครับ และนี่คือ Auto Text ครับ โอ้โห ชีวิตดีๆ เขียนคำอธิบายแบบตรงนี้นะครับนะแสดงแบบอะไรนะ ตรงนี้ จบเลยครับแบบ auto เลยนะอ่ะทุกคนครับก็ลองไปใช้ดูนะชีวิตดีๆนั่น layout มีอะไรอีกเยอะนะครับ ที่เรายังไม่รู้ครับผม